คุณแม่ ไก่ทอง อืม เขามี story นะทุกคน มาถึงก็ มาถึงโต๊ะเลย มันก็จะมีจดหมายนะ ที่รักจากแม่ถึงลูก ค่ะที่น่ารัก อ่า เราอยากรู้ไหมคุณจิ๋มพูดว่าอะไร อ่า คุณจิ๋มเขียนจดหมายถึงเรานะคะ ว้าว กิมมิคเขาดีนะ ดูสิ ดีมากเลย ดูเมนูดีกว่า เมนูน่ากินหมดเลยอ่ะ เปิดมาก็น่ากินแล้วอยากกินเลย กระทงไก่ทอง ใส่ในกระทงขนมปังกรอบบาง เรียกน้ำย่อยได้ดี สลัดทอดซีฟู้ด อันนี้ก็น่ากิน คือการทำเมนูของเขานี่มันดีเยี่ยม ราดหน้าฮ่องกงก็น่ากินค่ะ นี่อันนี้คือแบบ เป็นแบบตับนางสาวไทยอ่ะ เขาบอก ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ อาหารจานแนะนำของที่นี่เลย เขาหยกก็น่ากิน กลืนน้ำลายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะว่า พี่ๆของเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะทุกคน แค่นี้จ้า
ของหวานเลยไหม
ของหวานเลย พร้อมมาก ไหนดูซิ
เอออันเนี้ยน่ากิน
กิน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เขาเป็นสาขาเดียวกับลูกไก่ทองหรือเปล่านะ เขาเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เขาไม่ได้เป็นแม่ลูกกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไป
อันนี้เราสั่งไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วกี่วันนะสั่งไว้ล่วงหน้านะเนี่ย
เป็นอาทิตย์เป็น
เป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์นะเนี่ย
อาทิตย์
บอกนี่คือพระเอกใช่ไหม
ตอนนี้แห้งหมดแล้วเนี่ยทำแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ยังกินได้อยู่
กินได้อยู่กินได้อยู่
ยังกินได้อยู่
โอเค เดี๋ยวเรากินเลย
ชิมสิคะ
กินก่อนเลยนะครับข้าว ถ้าข้าวอร่อยทุกอย่างก็อร่อยตาม
อันนี้เหมือนเจ๊คิมก่อนเลยครับเจ๊คิมที่ว่าต้องเอาหม้อข้าวหม้อข้าวตัวเองไปด้วย
ข้าวแสนดีข้าวแสนดี
ไม่งั้นเขาจะไม่กินใช่ไหม
ข้าวแสนดีไม่มันโดนโฆษณาเว้ยโอ้สปอน
เราต้องมีข้าวแสนดี
อ๋อ
เซอร์
เนี่ยปลาหมึกตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่มาก
ปลาหมึกตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับนิ้วแล้วอ้าวใหญ่กว่านิ้วจ้า
<laughs>
ใหญ่กว่านิ้วนะจ๊ะหนึ่ง เป็นไง
เป็นไงบ้างคะ
ดี สมกับ
อร่อยมาก
สมกับที่เรื่องลือไหม
อ
อร่อยมาก ยังไม่ได้ลองตับแต่ว่าอันนี้อร่อยมากอันนี้คะน้าคะน้า
ื ม
คะน้าผัดเห็ดเค็ม
เห็ด คะน้าผัดเห็ดเค็ม
อ่
เขาบอกเป็น signature ของที่นี่
อืม
า
ค่ะ
คะน้าผัดเห็ด
เขาบอกลูกค้าสั่งเยอะมาก
อ๋อลูกค้าสั่งเยอะมาก
อ
อื
ื
ม
มพี่นนท์กินอะไรไปคะ
กินตับไปครับ เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งชอบมากชอบตับ
ธาตุเหล็กธาตุเหล็ก
เป็นคนกินตับแล้วนี่ไม่ค่อยกิน
อืม
อืมก็ไม่ค่อยกิน
มันดีมากจริงอ่ะ
ให้ตับเนี่ยเบอร์หนึ่งเลย
เออตับเบอร์หนึ่งเลยจริงๆ
ตับเบอร์หนึ่ง
ตับคุณ
ตับคืออร่อยมาก
อืมพี่ตุ้มให้กี่คะแนนคะ
แต่เลี่ยนนะตับเลี่ยนนะ
แต่คนต้องชอบกินตับด้วยนะถ้าไม่ชอบกินตับมันก็จะ
อืม
ใช่ใช่
ก็คือไม่ชอบ <laughs> นี่
เต็มเท่าไหร่นะคะเต็มสิบ
เต็มสิบ
คนไม่ชอบกินตับ
ก็เก้าค่ะเก้า
นี่ไม่ชอบนะเนี่ย
อัน
ใช่ไหม
ไม่ชอบ
ชอบจริงๆชอบจานอื่นๆใช่แต่ว่าตับมันก็
อืมโดยรวม
มันถ้าตับก็ก็ดีสำหรับคนชอบมันก็จะนุ่มๆเนาะ
เออ
มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ามันเป็นตับ ตับอะไรนะตับ ทอดกระเทียมสูตรฟัวกรามันก็เป็นอย่างนั้นจริง
อืม ให้กี่คะแนนคะ
แล้วแต่แล้วแต่จานนะแต่ตับมาให้ให้เต็มจริงๆชอบกินตับอยู่แล้วอร่อยแล้วหวานด้วย
เฮ้ หมดจริงอะสำหรับวันนี้นะคะก็ปิดจ็อบนะคะที่ร้านไก่ทอง original อร่อย จริงๆ โดยเฉพาะตับ ทอดกระเทียมใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วเห็นไหมเนี่ยก็ลองมาดูแล้วก็ลองสั่งแต่อย่างที่บอกคือตับต้องสั่งไว้ล่วงหน้านะจ๊ะจะได้กินอร่อยมาก กลับมาพบกันใหม่
แต่ว่าโง่ไงมันจะไม่เหมือนพี่ทูนนะ
นะคะในแม่ถนัดหม่ำ
มาชมมาชมพี่ทูนมาชม